สวนยางแปลงนี้นะครับสองฝั่งถนนเนี่ยคือแปลงเดียวกัน ฝั่งนี้ประมาณ100ต้นเนี่ยผมก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการทดลองอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้พลาไว้มา 2-3 เดือนแล้วเพื่อทดลองผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนฝั่งเนี้ย นะครับที่มีการใช้แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ต้นนี้ โตมากครับต้นยาง แต่ปริมาณน้ำยางเนี่ยได้ไม่ถึง100 ซีซีแน่ๆครับ อะไรที่เขาว่าดีก็เอามาใช้ครับเอามาใช้เอามาลอง อันนี้ก็ได้ไม่เยอะครับ อันนี้ก็ได้ไม่ถึง100 ซีซีแน่ๆครับต้นนี้ จะใช้อะไรจะทำอะไรคือผมทำการทดลองแล้วก็พิสูจน์นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพันยางผมมันไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้วครับ ทำอะไรยังไงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ผล ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมันก็ไม่ค่อยได้ผลมันออกไม่ดีครับ ฝั่งนี้นะที่ทำการทดลอง เนี่ยครับอะไรที่ใส่ขี้ไก่พ่นน้ำหมักหรืออะไรก็แล้วแต่ครับก็ทำรากยางเต็มครับใส่ขี้ไก่นะ เอากระสอบขี้ไก่มาตั้งเอาไว้เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ครึ่งฝั่งที่ผมยืนเนี่ยนะครับก็คือใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับ ใช้อย่างอื่นนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับติดริมสวน ของผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะไม่ได้ใช้อะไรเพื่อเป็นตัว control หรือเปรียบเทียบครับว่ามันแตกต่างกันไหมในปริมาณที่น้ำยางที่ได้นะครับ ระหว่างใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทดลองกับไม่ใช้นะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งโน้นกัน ฝั่งนี้คือ ใช้พลาไว้นะครับ ต้นนั้นมันต้นใหญ่สมบูรณ์ครับออกเกือบเต็มจอกเต็มถ้วยแล้ว เอาดูสักแถวครับใกล้ๆไม่ต้องไปไกล อันนี้ใช้พลาไว้ครับทาไว้ น่าจะเกือบๆ1 เดือนหรือ1 เดือนนิดๆแหละครับจำไม่ได้ครับ อันนี้ก็ได้อยู่ครับน่าจะสัก100 ซีซี ต้นนี้ต้นเล็กออกน้อยครับ ก็ออกน้อยบ้างเยอะบ้างนะครับ แต่ในภาพรวมเนี่ย เยอะกว่าฝั่งนู้นอยู่แล้วครับ ปริมาณน้ำยางโดยภาพรวม ระหว่างฝั่งที่ใช้พลาไว้กับไม่ใช้เนี่ย ไม่ใช่ว่าของเขาดีนะครับไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะ เพราะว่าผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งเนี่ย ของผมมัน ยางผมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของพันธุ์ น่าจะเป็นเพราะพันธุ์มันไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วครับ แล้วก็ใช้อะไรไปไม่ตอบสนอง ก็เลยใช้อย่างเดียวเนี่ยครับที่รู้สึกว่าใช้แล้วมันได้ผล ก็คือพาราไวครับที่ผมใช้อยู่ พอใช้ตัวอื่นอย่างที่เห็นครับฝั่งนู้นนะทดลองไปยังไงมันก็ไม่ได้ผล มันไม่ออกครับ